อันนี้คือห้องนอนแม่น้องผักบุ้งนะคะกำลังจะทำความสะอาดนะคะ กำลังเก็บ ทำความสะอาดนะคะ ห้องนอนแม่น้องผักบุ้งก็ไม่มีอะไรนะมีตู้เออมีทีวี พัดลมนะคะ ที่นอนแล้วก็ที่นอนลูกนะที่นอนลูกกำลังเก็บ ตู้เสื้อผ้านะคะ ทำความสะอาดเลยนะคะ กำลังจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่เปลี่ยนทุกอาทิตย์นะคะผ้าปูที่นอนซักผ้า เก็บข้าวเก็บของให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแม่น้องผักบุ้งก็ต้อง ไปเตรียมข้าวเตรียมอะไรให้ลูกน้อยกินเนาะ แล้วก็จาก พอลูกน้อยกินข้าวเสร็จเนาะเอมมี่วาเลนติน่ากินข้าวเสร็จแม่น้องผักบุ้งก็จะพา ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะคือ อ่านหนังสือเนาะอ่านหนังสือนิทานพา เขา ท่องคำศัพท์เนาะก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ หัวฟูตั้งแต่เช้าเลยนะคะแม่น้องผักบุ้ง ทุกเช้านะคะต้องตื่นมา ทำจัดที่นอนนะคะกิจวัตรของประจำวันเลยก็คือ
หัวฟูทุกวันนะคะ
ตื่นมาจัดที่นอน เตรียมตัว พาลูกกินข้าวแล้วก็
หน้าที่หลัก
อ่านหนังสือเข้านอนนะคะ
ของแม่บ้านนะคะต้องตื่นมา
หลังจากนั้น
จัดห้องนอนทำความสะอาดบ้านนิดๆหน่อยๆแล้วก็
แม่น้องผักบุ้งก็จะ เตรียมตัวไปทำงาน ที่ร้านนะคะ
จะไปทำความสะอาดที่ร้านต่อ
เหนื่อยหน่อยนะคะบางวันก็
นี่เลยค่ะชีวิตแม่บ้าน
นอนไม่อิ่มนะคะเพราะว่า เวลานอนก็คือตีหนึ่งเนาะเวลาแม่น้องผักบุ้งนอนตีหนึ่ง
ทำทุกอย่าง เหนื่อยแต่ก็ต้องทำนะคะ
นอนแล้วก็มันก็จะไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะคะโอเคนะคะไปดูพี่เอมี่อ่านนิทานเลยค่ะ
เสร็จนะคะแม่น้องผักบุ้งก็จะพาอ่าน พาอ่านคำศัพท์นะคะภาษาอังกฤษภาษาไทยเนาะอ่านทุกวันนะคะ ตอนตีห้าก็จะอ่านครั้งหนึ่งเพราะว่าเอมี่จะตื่นอีกแล้วอีกครั้งแรกเลยตอนตีห้านะคะกินนมแล้วก็อ่าน ตีห้าที่นี่ก็สว่างจ้าแล้วนะคะอ่านเสร็จแล้วก็นอนต่อ พอนอนต่อก็จะตื่นมาตอนเก้าโมงสิบโมงเช้าก็จะได้กินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็อ่านต่อนะคะ ฝึกเพื่อเพื่อให้เขาเรียนรู้นะคะ โอเคเรามาเริ่ม B bird นก B bird นก B I R D B I R D bird นกนกตัวน้อยกางปีกบินบนท้องฟ้า มีสองขาเดินไปมาเกาะกิ่งไม้ อืม เอมี่เขาก็จะประมาณนี้นะคะ B Buffalo ควาย B Buffalo ควาย B U F F A L O B U F F A L O Buffalo ควายกระบือนี้มีอีกชื่อเรียกว่าควาย เขาโค้งใหญ่เลี้ยงไว้เพื่อไถนา เออ ใช่ไหมคะ C cat แมว C cat แมว C A T cat C A T cat แมวจ้าแมวเหมียวชอบเที่ยวเล่นเป็นนิสัย วิ่งว่องไวซุกซนเป็นหนักหนา อู้แมวเหมียวนะคะ D duck เป็ด D duck เป็ด D U C K D U C K duck เป็ด เป็ดสองขาเดินมาร้องกาบกาบ ลงไปอาบน้ำในคลองแสนสุขีนะคะ D dog สุนัข D dog หมา D dog หมา D O G dog D O G dog สุนัขนี้เป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ ควรฝึกหัดให้เชื่อฟังช่วยคลายเหงา อืม D donkey ลา D donkey ลา D O N K E Y D O N K E Y donkey ลาหูยาวหน้าตาดูแสนซื่อ ขึ้นขี่หรือให้ช่วยเรื่องแบกหาม อืม เฮ้ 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 D deer กวาง D deer กวาง D double E R D double E R deer กวางตัวผู้มีเขาสวยงามตา เป็นสัตว์ป่าต้องสงวนของไทยเรา อืม E elephant ช้าง E elephant ช้าง พี่ช้างตัวโต E L E P H A N T E L E P H A N T elephant ช้าง ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว E elephant ช้างมีงาตัวใหญ่สีเทาๆ งวงนั่นเล่าคือจมูกส่วนสำคัญ เย้ ยีราฟคอยาว ยีราฟคอยาว G I R A F F E G I R A F F E ยีราฟคอยาว โอ้โห ตัวสูงเชียว พืชสีเขียวคืออาหารที่โปรดปราน อืม ยีราฟคอยาวนะคะ G goat แพะ G goat แพะ G O A T G O A T goat แพะ แพะเครายาวมีเขาโค้งไปด้านหลัง ร้องเสียงดังชอบกินหญ้าเป็นไหนไหน โอ้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ H hen แม่ไก่ H hen แม่ไก่ H E N H E N hen แม่ไก่ขนสวยออกลูกมาเป็นไข่ ตื่นเร็วไวกกไข่อย่างเร็วพลันนูเอมมี่ชอบกินไก่ไหมคะ H horse ม้า H horse ม้า H O R S E H O R S E horse ม้าองอาจวิ่งเร็วและทนทาน ช่วยทำงานแบ่งเบาแรงได้อย่างดี อืม พี่ม้า พี่ม้าวิ่งเร็วนะคะ H hippopotamus H hippopotamus H I P P O P O T A M U S H I P P O P O T A M U S hippopotamus ตัวอ้วนพี มองให้ดีชอบแช่ตัวอยู่ในน้ำ อืม K kangaroo จิงโจ้ K A N G A R O O K A N G A R O O kangaroo จิงโจ้ นี้มีลูกน้อยคอยติดตาม เมื่อถึงยามมีภัยแม่ป้องกัน L lion สิงโต L lion สิงโต L I O N L I O N lion สิงโตเป็นเจ้าป่าชอบกินเนื้อออกล่าเหยื่อร้องคำรามไม่หวาดหวั่นอู้ M monkey ลิง M monkey ลิง M O N K E Y M O N K E Y monkey ลิงปีนป่ายต้นไม้อย่างโลดโผนชอบห้อยโหนพาตัวให้เคลื่อนไหวอืมค่ะ P pig หมู P pig หมู P I G pig P I G pig หมู ชมพูร้องอูดอูดมีหางสั้น วันทั้งวันเล่นปลักโคลนเพลิดเพลินใจ P panda หมีแพนด้า P panda หมีแพนด้า P A N D A P A N D A panda หมีแพนด้าตัวสีดำสลับขาว ตาแวววาวกินใบไผ่เป็นอาหารอืม R rabbit กระต่าย R rabbit กระต่าย R A B B I T R A B B I T R rabbit กระต่ายน้อยขนปุกปุยกระโดดไกลตาใสๆกลมโตเห็นชัดเจนอืม S sheep แกะ S sheep แกะ S S E E P S H E E P sheep แกะขนฟูตัวนิ่มสุดน่ารัก เล่นคึกคักจับกลุ่มกันไม่โดดเดี่ยวอืมอา T tiger เสือพี่เสือมาแล้วค่ะ T I G E R T I G E R T tiger เสือ พี่เสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมันเฮ้มือขวาใช้เข่ารับกัน มือขวาใช้เข่ารับกันยื่นซ้ายออกมาพลันจับมือจับมือ พี่เสือมาแล้วค่ะ พี่เสือของเอมมี่นะคะ เสือสง่าหน้าเกรงขามและดุดัน บนตัวนั้นมีลวดลายไม่เหมือนใครอู้ Z zebra ม้าลาย Z E B R A Z E B R A zebra ม้าลายมีสีขาวดำสลับกันไป มักอาศัยอยู่ร่วมกันแสนกลมเกลียว เย้คำศัพท์จบแล้วนะคะ อ่านต่อเลย Bunte Tierwelt นะคะ โอ้ มีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างนะ Bunte Tierwelt นะคะ มีพี่กบกบกบปอปลาตากลมกบกบกบปอปลาตากลม Frog Fischer spring los mit langem Bein hüpft er in den blauen See hinein นะคะ Da trifft er fraß den frischen Fisch, dem ist im kühlen Wasser frisch นะคะ นี่นะคะหมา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 แมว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 หมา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 แมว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  Hund mag sie manchmal gerne gucken, doch besser noch ist Knochen suchen นะคะ Die Katze Kara mit den Haken hat viel mehr Spaß am Mäusejagen นะคะ พี่จระเข้สิงโตสิงโตจระเข้จระเข้สิงโตสิงโตจระเข้นะคะ Krokodil heißt genießt Mitbewohner den Tag am Strand. Er liebt die Sonne นะคะ เอา Lothar macht es vor, sei ihm die Sonne auf den Po นะคะพี่หนูพี่หนูเพนกวินเพนกวินพี่หนูพี่หนูเพนกวินเพนกวิน Maus Martha mit dem rosa Schwanz an ihren Lieblingssocken นะคะเพนเพนกวินพีทhat kalte Socken vom stundenlangen Fischerlocken นะคะพี่ลาพี่หมีลาลาหมีหมีลาลาหมีหมีนะคะ Esel Ella sucht das Gras auf Wiesenland, da wächst noch was. Bald kommt der Winter, merkt Benno Bär. Ein Platz zum Winterschlaf muss her นะคะยีราฟคอยาวยีราฟคอยาวพี่ช้างตัวโตยีราฟคอยาวพี่ช้างตัวโต อาจองนะจิแอร์ฟันอินริเดชวะแอร์คลิฟิลซาอินอิสไฮนะคะช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวมือยาวคอยาวพี่หมีหมีหมีลาลาลาอืมเพนกวินเพนกวินเพนกวินหนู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 นี่ไม่ชอบนะสิงโตสิงโตสิงโตจระเข้จระเข้จระเข้ค่ะพี่แมวแมวแมวหมาหมาหมาลาลาลากบกบกบเย้กบแล้วค่ะนี่ต่อมาก็เป็นนิทานไทยนะคะมดสามัคคีนะคะมดสามัคคีนะคะมดเอ๋ยมดตัวน้อยอร่อยมองดูอยู่ตรงหน้าฉันจะเก็บของกินได้ทุกเวลาอนิจจามดน้อยไม่มีแรงจึงเรียกเพื่อนมดมากกว่าสิบมดออกแรงหมดทุกตัวไม่หนักหนีพร้อมกันขนขนมเก็บบ้านหลังแดงมดแสดงให้เห็นความร่วมมือเพื่อนมดยืนมองแล้วกล่าวทักโอ้เพื่อนรักช่วยกันมาน่านับถือจงร่วมแรงร่วมใจให้โลกลือสามคือคือพลังหนังนี้เออเย่นะคะนิทานคำกลอนแสนสนุกนะคะมีจอมเกเรนะคะมีจอมเกเรท้องนาปากกว้างกลางไพศาลนางหน้ายนพันไม้เขียวสดใสเงียบสงบสัตว์ใหญ่น้อยลอยสุขใจปากกว้างใหญ่มีเจ้าหมีจอมเกเรนึกสนุกสุดแท้คิดให้แกล้งคิดเสียใจไม่พอต้องหันเหทำได้นั้นเห็นกวางป่าเดินโซเซมีเจ้าเล่ห์ต้องรีบถามทันใดเนี่ยกวางน้อยจ๋าตัวฉันกลิ่นเหม็นหรือมีจอมดื้ออยากฟังข้าสงสัยแต่ความจริงตัวฉันมีกลิ่นเช่นไรความจริงใจกลับตอบเหม็นมากเลยมีได้ยินคำตอบแสนโกรธเคืองทำหน้าบึ้งไม่ชอบคำเฉยต้องรีบไปทำร้ายหมีเช่นเคยวันนี้เฉยหมีพายิ่งหนำใจเจ้าหมีน้อยเดินมาเจอลูกหมูนอนคุดคู้หลับสบายไร้ทางใสเขาตะโกนใส่หมูหมูตกใจฉันหมูไหมหมีทักช่วยตอบทีหมูสะดุ้งลืมตาอ้าปากกว้างเสียงแรงๆของหน้าจากพี่หมีจอมเกเรได้ฟังในนาทีรีบต้องรีบทำร้ายหมูรักรัวกระต่ายน้อยแสนรู้ดูฉลาดคิดประกาศต่อไปใจหลังรวยกล้าไปปัดเดินก็ไม่กลัวหมีจอมกวนฟังกระต่ายเกเรลาจิ้งหรีดมีเรื่องเล่ากล่าวขานตามสมัยมีอะไรแสนสนุกสนุกสนานลาตัวดำกินหญ้าอยู่ริมทางสุขสลาเห็นท้องร้องเพลงครวญทันใดนั้นได้ยินเสียงคล้ายจิ้งหรีดเสียงกรี๊ดกรี๊ดมาหวนลาแสนชื่อฟังนั่งครัวตัวเราควรหันไทยให้ได้กว่าที่ศึกษาเป็นอะไรยายเสียงเพราะฟังสนอใจจึงถามอยากมีเสียงแจ่มใสเครื่องยาวเครื่องกิจกรรมหลงไหลในเสียงลาจึงรีบฟังกระดิ่งฟังใสน้ำทางในเข้าไปไม่ปัญหาสาวเราเลยกินหญ้าตลอดมาจนได้ยาของยำสิ้นลมนะคะนี่ทางกำลังสนุกแบบนี้นะตอนนี้ก็เป็นเป็นบุญเซียวนะอันนี้คือ my asset คาร์บนะคะ Alles gelb ทุกอย่างสีเหลืองนะคะ Die Tulpe, die Sonne, die Banane, die Sonne, das Auto, die Ente, die Kuchen, der Stern.
Das Eigelb, der Käse, der Löwenzahn, der Zitrone, der Gepard, der Eimer, der Sand.
Alles Orange, die Schwimmflügel, das Seestern, der Seestern, das Seepferdchen, der Graufisch, der Orange, der Tiger, der Fuchs, der Kürbis, das Feuer, das Eichhörnchen, das Hellbraut, die Karotte, der Müllwagen, alles rot, die Tomate, die Mohnblume, das Feuerwerkauto, das Rotkäppchen, die Ampel, die Marmelade, die Paprika, das Herz, der Marienkäfer, die Kirsche, die Melone, die Zimpfelmusse, das Rotkäppchen, die Erdbeere, der Apfel, der Äpfel, der Fliegenpilz, der Leuchtturm, alles rosa und lila, die Himbeere, die Aubergine, der Flamingo, das Schwein, die Seerose, die Brombeere, das Tröpfchen, der Regenwurm, die Rose, der Kakadu, das Eis, Erdbeereis, die Koala, die Prinzessin, das Weibchen, die White Tower. โอเค วันนี้เราพอแค่นี้กันนะคะ วันนี้เอมี่พอแค่นี้นะคะ วันนี้เอมี่ วันนี้เอมี่อ่านหนังสือพอแค่นี้นะคะ จะไปอาบน้ำกันแล้วค่ะ ไหนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไหนจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บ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 